เอาขอเสียงปรบมือกับน้องแป้งนะครับ อีกสักรอบเมื่อเพิ่นมาในธีมนะครับผม นะจีนนะ ลูกเครื่องจีน แต่ว่าเกิดอยู่อุดร ศิลปินเป็นจีนนะ เป็นทางพ่อพ่อเป็นจีนอยู่โคราชนะจีนจริงๆ พรุ่งนี้มีงานด้วย มีงานอยู่อาสมปู่ฤาษีคัมภีร์ จิกหูเรื่อง บวงสรวงว่าอยากได้แต่เพลงจีนจีนบาทเนี่ยโอ้ยเนาะเห็นจังไดเนาะมื้ออื่นเนาะ บวงสรวงจักบวงสรวงหยังนะ แต่ว่าสำเร็จเหมือนกัน เหมือนเขาไปขอแต่ละสถานที่สำเร็จสำเร็จ ฉะนั้นแล้วสถานที่นี้ก็บ่บ่ธรรมดาเด้องค์เจ้าปู่เฮา ไหนผู้ใดเคยมาขอเพิ่นเราถือเลขยกมือขึ้น โอ้ยปู่ แม่นเพิ่มความเพิ่นอีหลีบ่ ไหนเคยใครเคยมาขอหวยเจ้าปู่แล้วถูกเลขยกมือ โอ้ เห็นบ่ นางล่ำ นอกจากเพิ่นมาล่ำถวายแล้วเพิ่นมาขออาจารย์ถือบ่ ถูกอยู่เนี่ย อาจารย์เครื่องเสียงก็ถือเย่เครื่องเสียงฟรี <laughs> นะอาจารย์คิงนะครับแสงสีเสียงตะการตาราคาย่อมเยายุคำชะโนด นะ ผู้ใดอยากบวงสรวงผู้ใดอยากจัดยังติดต่อเราเลยนะครับผม อาจารย์คิงเมกะแดนนะมีทุกอย่างคือกันเนี่ย นะ ตั้งแต่ปู่ปาริจิตปู่ปาริจิตก็ลงเยอะเยอะมากเลยแสงสีเสียงใครยังไม่เคยไปปู่ปาริจิตยกมือ เอ๊ะ แมันบ่ไปเบิดทุกคนหรอบ่ ใครยังไม่เคยไปยกมือนี่แม่ยังไม่เคยไปบ่ ไปเด้อเนี่ย ไปหาปู่ ว่าปู่ปาริจิต บารมีเพิ่นหลายนะ นะ ให้คนรวยมาหลายเราเด้ แต่ศิลปินก็ไปขอเพิ่นขอหยังขอรถได้รถนะ นะขอรถได้รถได้อยู่ปู่เนี่ยเคยขอรถปู่เอ้ยบ่มีรถไปขนเครื่องเสียง นะได้อีหลี ใส่งวดฮอดซุมื้อ นะ ขอเพิ่นบ่ได้ขอเงินสดเนาะ เพิ่นก็ให้ไปดาวบัดเนี่ยนะ มีแต่เงินแต่บ่ได้เงินจากเทวดาก็ผ่อนเอาบ่เป็นหยัง ขอปู่คือเขาอยู่ได้เพราะบารมีปู่ย่าศิลปินแก้วไปไทย นะแม้แต่อาจารย์คิงคือกันอาจารย์เครื่องเสียงของเราเนี่ยอาจารย์คิงเนี่ย นะรู้จักอาจารย์มาตั้งนานแล้วอาจารย์ก็อยู่ด้วยบารมีปู่ย่าเหมือนกัน บิวบายสีคือกันเบิดนะอยู่ด้วยบารมีปู่ย่าเพราะว่าจะเป็นนาคาพิลม นะเริ่มลำตั้งแต่ลำหนึ่งคนสองคนจนมีทีมมีทุกอย่าง ก็มาจากบารมีปู่ย่าศิลปินแก่ไปไทยคือกันนะบ่เคยลืมบารมีปู่ย่า นะครับมาจากตัวผู้เดียวตั้งแต่เรียนอยู่มหาลัยบ่มีเงินนะจนวันนี้มี อาชีพสามารถเลี้ยงครอบครัวได้นะครับผม มีบาทมีรถมีงวด มันหนักตรงมีงวดนี่แหละนะ ฉะนั้นแล้วในลำดับต่อไปนี้จะพาร่วมร่วมรำถวาย เคยบอกตลอดว่าคนที่มาล่ำเลยเขาจบปังเลย นะ แต่แต่เราถือกล้องไล่สดด้วยเราก็ยังปัง ฝากไปหาเราอีกรอบหนึ่ง เนี่ย ให้เราทักมาหาเลยอาจารย์ วันนี้ หนูติดธุระหนูไม่ได้ไปเลยขึ้นมา ดีแล้วไม่ต้องมา <laughs> เนี่ย ขอเสียงคนจะรวยหน่อยเร็ว เดี๋ยวจะดูว่าตรงไหนรำเยอะ รำเยอะแล้วจะโปรยไปตรงนั้นนะ คนที่ไม่รำจะจะไม่โปรยนะตรงไหนที่ไม่รำจะไม่โปรย จะไม่ยืน จังสิ ฝันเอาเดี๋ยวเอาใส่มือเลยครับผมมา นี่ขอเสียงปรบมือหน่อยดังๆจากเจ้าภาพคณะศรัทธาบารมี ผู้ใดโชคดีก็จะได้ ดอลลาร์ แต่ดอลลาร์มันก็หนึ่งดอลลาร์เลย หนึ่งดอลลาร์ก็สามสิบห้าบาทสี่สิบบาทได้ยกก๋วยเตี๋ยว ใครโชคดีก็ได้ แบงค์พันด้วย ขอเสียงกูจะได้แบงค์พันหน่อย เสียงเบาโพดเขาป่วยฟังพี่เนาะขอเสียงกูจะได้แบงค์พันหน่อย โอ้ได้โอ้แบงค์ร้อยแต่ว่ามันมันแบงค์เดียวได้เลยนี่ปาดแบงค์ร้อยเป็นปึกเลย ขอเสียงคนจะได้แบงค์พันหน่อยเร็ว บ่เจ้าเป็นโมเยสมอนคอยบ่ไง ฉะนั้นแล้ว นะ ไหนใครอ่า อยู่ที่พุทธบาทอย่างบ้านเดือบ่ ไหนใครอยู่บ้านเดือยกมือ เออเขามาหมองนี่เขาต้องให้หมองนี่หลายๆแม่นบ่ ฮะ ท่านนี้ก็มี ได้แล้วได้คนละหาร้อยผมเป็นแบงเบิ้งซ่องกันเฮ้ยสู้เบิ้งเบิ้งสู้เบิ้งเด้อ หาร้อยอยู่ดิหาร้อยอยู่ ศิลปินตาดีก็ยังนี่มันสิมักนะ ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจะ ให้ทุกท่านรำถวาย แต่จะโปรยตอนไหนสังเกตดีๆห้ามมาต่ำกันเด้อมือมีงานปากแตกบ่แมนเด้ เออ เออทั้งนี้อีกแล้ว เออครับผม อาจารย์คิงเอาไหม เพียงจะในอาจารย์สิอาจารย์ขึ้นไปยืนข้างใน เออ เราดูกับแบงค์พันมีกี่แบงค์
อาจารย์ก็โปรยมาทางนี้บ้างนะคะ
เออพอภาพอาจารย์ต่อ
อาจารย์ก็โปรยมาทางนี้บ้างนะคะ
พามเงินล้านอาจารย์ต่อเข็มนาคราชนะอาจารย์ตึมมันอีกเลย เออ เดิมดูก่อนนะครับ ดูก่อนนะแบงค์พันมีหนึ่งแบงค์ แบงค์พันมีหนึ่งแบงค์ห้าร้อยมีหนึ่งนอกนั้นแบงค์ร้อยแต่แบงค์ร้อยมีประมาณสี่พัน โอ้ ไปเกี่ยวเขาก็บ่ได้เด้อซุมื้อนี้บ่ได้แล้วเพิ่นเอาแต่รถเกี่ยวน่ะ เออเฮ็ดงานหลัวซัวสิได้นะเงินซุมื้อนี้ ใครที่ เอ่อ ออกมารำก็ขอให้ได้รางวัลใหญ่ๆเด้อ ใครที่บ่ออกมารำแล้วสิคัดกันเสียวแบ่งเหล้าโปรยไป ผู้ใดบ่ออกมารำสิแบ่งเหล้าโปรยไปพุ่น เออ แต่ก็หลายๆอยู่เด้แบ่งเหล้านี่หลายอยู่นะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งแสนกีบนี่เท่ากับกี่บาท อาจารย์ สามร้อยกว่าบาทพุ่นนี้ ไล่หลายก็แบ่งร้อยเด้แต่เจ้าต้องไปซื้อก๋วยเตี๋ยวอยู่ลาว ถ้าต้องขี่รถไปเวียงจันทน์ เออนะ ค่าน้ำมันเบิดแล้วเอาตังไปเที่ยวนะ เอาไปเป็นขวัญถุงก็ได้ถ้าไม่แลกนะ เจ๊เป็นแก้วพระเจ้าภาพเพิ่นให้วันนั้นร้อยดอลลาร์พุ่นเด้ เจ๊เป็นขวัญถุงหมดแล้ว งวดรถมาเฮ็ดได้เข้าเส้นทันแรกเลยแล้วได้เจ็ดพัน <laughs> บ่ได้เป็นขอดขวัญถุง นะ อ่ะสาธุอนุโมทนาสาธุมาเด้อเก็บขันก่อน เก็บขันก่อน บ่มีหยังดอกในขันมีแต่ลอตเตอรี่ คนสิรวยเนาะเฮ็ดจังได๋ เอออ่ะสาธุบารมีนะร่วมรำถวายด้วยกันนะครับน้อมถวายเสียงพิณเสียงแคนเสียงร้องเสียงรำเรียนเชิญทุกท่านร่วมรำถวายต่อหน้าองค์เจ้าปู่เจ้าย่าต่อหน้าพระพักตร์สยามมหาบารมีองค์มหาบารมีนาคีนาคาเจ้าให้เป็น มงคลเลิกสรรพมิ่งมงคลในกาลบัดนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า อาจารย์ดันเสียง